กว่า
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ เฮ้ยเฮ้ยไปรุ่นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่
ทำอะไร
อยากดู อยากดูอยากกินควันไหม อยากกินควันไหม
เดี๋
ปิดกระจกก่อน
ยวเรามาฟังเสียงดูครับ สองคันครับ
เอาดูนะ
อันนี้รถจานชูครับ
ปิดควันไอ้ปิดกระจกก่อน
อันนี้รถผมครับ โอ้โห ทีมงานดีแม็กซิ่งเลยดิ
มันตัดเลย
เอา โอ้
เอง
ไอ้ลองคันนี้ดูลองคันนี้ดู ลองคันนี้ดูดิ
อันนี้ไม่รอดตัดอีกแล้ว
วัยรุ่นถูกใจเลย โอ้ เอ้า มันตัดไม่เหมือนกันดิ
มันตัดไม่เหมือนกันอ่ะ
เออ
คันนี้ไม่ค่อยดู
เอาเดี๋ยว
คันนี้ดู
อันนี้มันตัดรอบเท่าไหร่ดู
โอ้
สี่
อันนี้ตัดแบบรัวๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูคันนี้
อันนี้มันตัดแบบคนละสเต็ป
คนละสเต็ปเลย โอ้
เกือบ5,000หรอ
เกือบห้า
นะ
โอ้โห
แต่ถ้ามันตัดเร็วกว่ามันรอบมันไวกว่า
ต้องลอง
ไม่ต้องลองจับกันดู
เออ
ว่าใครจะแรงกว่า
ดูครับ รถตัวแก่กับลูกน้องครับ
โลกเอ้ยอยู่สนาม ตำรวจ
วัยรุ่น ซิ่ง
แต่คันนั้นทรงสวยกว่าเนาะ
เอาอันนั้นมันน่าเชิดดี
น่าเชื่อ
ชูต้องเอาลงอีกนิ้วหนึ่ง พอดีเลยนี่ ข้างหลังอ่ะ เอาข้างหลังลงอีกนิ้วหนึ่ง
แต่คันนี้เสียงโหดอยู่แล้วอันนี้รอบตัดมันนี้เกิน
ไม่เอาลง
ฮะ
เอาลง
ฮะ
ไม่เอาลงที่
ไม่แพง เดี๋ยวพี่พาไป ให้ดัดแหนบหรือเปล่าคะเนี่ย
จอดลูกเท่าไหร่
ยังไม่ตก
เอาเลยครับตอนนี้กลายเป็นวัยรุ่นซะแล้ว กลายเป็นวัยรุ่นไปแล้วครับตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนี่เอ้ย3 นิ้วเป๊ะเลยอะดูอะ3 นิ้วเป๊ะเลย อันนี้กี่นิ้วนี่
ได้ประมาณนี้สวยเลย
ข้างหน้า4 นิ้ว อันนี้4 นิ้ว ข้างหลัง โอ้หลัง5 นิ้ว หลัง5ข้างหน้า4อันนี้ต้องลงเป็น3 นิ้ว สอด3สอด3 นิ้วเข้าสวยเลยข้างหน้า4 นิ้ว แต่ของผมข้างหน้า5 นิ้ว มันจะเชิดกว่า เนี่ยข้างหลังของจานชูถ้าได้3 นิ้วสวยเลยนี่ ขนาดนี้เลย เห็นไหมครับ3 นิ้วสอด ของผมข้างหน้าจะเป็น5 นิ้วสอดครับ เห็นไหม5 นิ้วสอดพอดีเลยนี่ ของจานชูได้แค่4 นิ้วนี่ จานชูข้างหน้าจะต่ำกว่ารถผมหน่อย วัยรุ่นวัยรุ่น โอ้ เดี๋ยวเราจะไปหา เอ็กดัมซิ่งครับ3 คันเลยทีนี้ วันนี้เราจะไปดูเอ็กดัมซิ่งทำท่อกันหน่อย ไปกันนี่เลยครับ2 คันนี่แหละ วัยรุ่นดีแม็ก วัยรุ่นดีแม็กครับ สวยดีเหมือนกันเนาะ รถ ล้างรถให้หน่อยเร็ว
ก็ดูไว้เป็นหลังคา
เอาว่าวะเอา
ฮะ
ว่าวะ
เท่าแกต้องมากวาด
เฮ้ย
แล้วผมไม่จับกล้องให้ไงผมจะถ่ายให้ไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แน่ <laughs> ทำไมยังไม่ได้
อันนี้เองต้องไปอีกร่องหนึ่งอีกช่องหนึ่ง กวาดลงไปนู่นเลย
ต้อง ทำที่ให้สะอาดสะอาดก่อน
ต้องกวาดสะอาดสะอาดหน่อย จะได้ดูสะอาดตาหน่อย
นั่นแหละ
อันนี้อะไรพ่อครัว
ครอบครัว
บอย เดี๋ยวจานชูล้างเสร็จก่อนเองค่อยไปล้าง ข้างหน้าพอดีแล้วเอาข้างหลังเหลือ3 นิ้ว ข้างหลัง3 นิ้วพอดีเลย
อันนี้มันสูงเกิน
อันนี้ข้างหลัง5 นิ้วเลยนี่ หน้า4 นิ้ว นั่นแหละ
เอาข้างหน้าหรือข้างนี้พี่
ข้างหน้าเอาเท่านี้แหละ
โอ้ข้างหน้าต่ำก็แค่
4 นิ้วพอดีแล้ว ถอนแม็กไลเนอร์ออกสวยเลย
ถอดไว้ตรงไหนหลังบ้าน
อันนี้ปลายเหมือนของชูไหมนี่
ไม่ คนละปลาย
ท่อเท่ากันเลย
ปลายของเองยังไง
ผมขดมาเลยเฉย
เนาะพี่
ฮะ
ๆไม่ได้ใส่ปลาย
อ๋อ อ๋อมันได้ใส่ปลายนี่หว่า กูถ้าใส่ปลายมันจะดังโหดประเดิมเลย
ใช่
มันดังใหญ่
มันจะดังเพราะกว่าเดิม
เออมันก็ดูหล่อตรงปลายนี่แหละมีเสน่ห์นิดหน่อยนี่ เกี่ยวเลย
ละออเลยนะ
ฮะ
ละออนะส่ง
คนจัดทรงมันหล่อไงพี่
คนจัดทรงมันวัยรุ่นเนาะ ไอเรามันไม่วัยรุ่นมันเลยจัดทรงไม่เป็น แต่คนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าให้ใส่สีดำ สีดำเป็นเลส
โอ้ใส่มันก็ซ้ำกับรถคนอื่นมันก็ไม่ดุไม่สวย
แต่มัน เยอะแล้ว
มันก็เรียบอยู่แต่ว่า มันยังไงไม่รู้ ไม่ดุ
โอ้นี่ขนาดยังไม่ได้ถูแล้วเนี่ยเงาแวบเลย โอ้
สวยแล้วครับเนี่ย
ฝาคาร์บอน เข้ามาเลย
จานชูนใส่อยากได้ทรงนี้แล้ว
เราตังค์
แต่ทรงนี้มันทุกได้ไม่เยอะนะ ได้แต่ข้างหน้าแหละ โอ้พายุเข้าครับช่วงนี้ ล้างรถสบายเลยไม่เฉะ
แค่นี้ก็โหดแล้วนะ
ต้องถอดอันนี้ออก
เหมือนแบบทรงเหมือนรถพี่เต้แต่ก่อนเลยเนาะเนี่ยรถพี่เต้ทรงนี้แหละ เนี่ยล้อก็ล้อคล้ายๆนี่แหละแต่มันเป็นอะไรนะ EE อะไร27หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว เอาผ้ามาพี่ผ้าอยู่ไหน
ไม่มีผ้า
เย้ดูเลยเมื่อกี้
อันนั้นผ้าไอ้นั่นนะไว้เช็ดข้างใน
ผ้าอะไร
นี่ผ้าอยู่นี่นอน เอา เดี๋ยวให้ยืมพาสาวไปกินข้าว <laughs> เห็นมัน
ใครยืมให้ผมทำไม
เฮ้ยเอ็งยืมมันไม่เลือเลยเนาะ เอ็งขับเป็นหรือยัง
หมายถึงว่าอะไรไม่เหลือ
รถมันไม่เหลือ
หมายถึงจากรถสภาพแบบนี้ข้างหน้าไปหมดเลย
ก็เมน
ขายให้400,000เอาไหมนนท์ ฮะ
ยับนี้
เออ
โน่400,000เองราคานี่เลย
เออ
มั่ว
นี่
ไม่เชื่ออีก
แต่งให้เรียบร้อยแล้วดูสีว่าโอ้ยสีก็กินขาแล้ว
แต่มันก็
สีเพลงนะเนี่ย
กว่ารถตามเต็มอยู่นะ
สีเพลง สีชมพูอมแดงครับสีนี้ ชมพูอมแดง เลกเกอร์นกแก้ว ใช้เลกเกอร์นกแก้วครับ
เปลี่ยนไฟใหม่บอกทำไมเงา
ไฟใหม่
แลกกันไหม โปรเจคเตอร์มาใส่
ถ้าไม่เปลี่ยนไฟไม่สวยหรอก
ให้มันเหลือง
อย่างเงาอย่างนี้
เนาะ ถ้าได้กระจังหน้าพี่สวยกว่านี้อีก
ไหนแบบไหน
กระจังหน้าแบบตัวใหม่
บอก นี่ถ้าได้ตัวนี้3 4 3 4ชั้นสวยเลย
ครับ
เลด ลงมาข้างล่างนี่อีก
เป็นเหล็ก
1 2
ครับ
สัก4ชั้นอ่ะอู้ ยังโหดเลยอ่ะ เลดมา4ชั้น
แต่นี่มันก็โหดไปคนละอย่าง
ว้าอันนี้แบบมันดูหน้าดำเนาะถ้ามองไกลๆมันดูแล
เนี่ยทรงโหด
เรื่องมีแต่โทนมืดๆทั้งนั้นเลย น็อตก็มืดแดงอันนี้ก็แดงหมดเลยน้ำเงินมีแต่ไม่เอา โทนมืดอย่างเดียวเลย สายโหด โทนโหดนะครับ
ล้างไปฟุ้นปีกอะ ฝนตกแน่นอนทุกคนไทย
เงา
ตกทั่วแหละพายุเข้า
มันเข้านาน
26 27
ตามห้องสดาเลย
ฮะ
มาสดา
โต ไม่นานจ้ะ
บัตรมันงานไงซื้อ
ไปขยับรถอันนี้พ่อนะรถไถพ่อ
ไป
โดนตา
มัน 27นี่แหละ
ไปขยับรถไถให้พ่อจังน้อยในแอบเวลาอยู่
จะไปโดนตาอยู่ครับ โดนตาโดนยาย
ร้อยไง
นนเอาไปรับสาวกินข้าวอ่ะ ฮะ เฮ้ยเทเลยเด้ขับไปรับสาวกินข้าว รอเลย
ต้องขับ ตรงประตู
ลาไหม กินยาหรือยังกินยาหรือยัง
กินแล้วครับ
ดีขึ้นไหม
ก็นี่แหละเห็นไหมนี่
เออ
มันเริ่มไหมนี่
มันเริ่มหายแล้ว
มันต้องเคี้ยวไงถ้าไม่เคี้ยวมันไม่อันนี้หรอกยามัน
วัยรุ่นเคี้ยวอย่าง
ไม่กระจาย
เฮ้ย
อะไร
ไหนอะมา
ถูไปเอา ไปถูไม่สะอาดนะมาถูเอง
มาเอาผ้ามา
ถูเนี่ยเห็นไหม
มีฉีดข้างในด้วยนี่
กี่โมงแล้วเนี่ย10 โมง
นี่
ยังไม่เสร็จ
เอามาเดี๋ยว
ไม่
ไม่เอาน้ำยามาถูด้วยล่ะ
น้ำมือไม่เอาหรอก
มันกัดไหม มันกัดไหม
มันจะกัดสี
อ๋อมันกัดนะ
เออ
เอาถูไป
มันต้องไฟซ่า
นู่นใต้นี้ด้วยนี่เห็นไหม
ถ้าให้วัยรุ่นถูนะ ด่าง ถูไม่ทั่วหรอก
มันต้องไอ้นี่เลยถูเสร็จปุ๊บก็น้ำตามมาเลยไง มันถึงจะไม่ด่าง
ปูนมีร้าวเฉยเลยตรงเนี้ย นู่นนะ นั่นน่ะมันร้าวได้ไงวะ เรือข้างในได้ป่ะนี่หุ้มเบาะใหม่
ใส่เบาะแต่งเลย
ใส่เบาะแต่งเลยป่ะ
มันหักแล้วเนาะ
เบาะแต่งเลยนะ
เอาน้ำตามเลยนี่
ตั้งแต่ทำสีมายังไม่เคยล้างนะเนี่ย เพิ่งมาล้างอยู่นี่แหละฉีด ต้องเอาผ้าชามัวมาซับต่อเลย นี่
ล้างอย่างเงา
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
นี่ร่างกระบะให้มัน
สวัสดีครับ